เสาร์ที่สิบสองวันเด็กแห่งชาตินะฮะ
ถ้ายังไม่รู้จะไปไหนก็อย่าลืมที่ไบเทคบางนา
ใช่
นะฮะ
อ๋อ
Thailand Game Show
Thailand Game Show สองพันสิบสาม plus นะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งในงานนั้นก็อย่างที่เราทราบพรุ่งนี้ก็งานเริ่มแล้ว
ใช่ครับ
แต่พรุ่งนี้จะเน้นในเรื่องของการสัมมนา
อืม
นะครับนี่ฮะ ที่ไบเทคบางนานะครับพรุ่งนี้ก็จะสัมมนาตั้งแต่ สิบโมงเช้าเลยนะครับ My Digital Yours นะฮะ ซึ่งเป็นการสัมมนาที่จะรวมวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถนะมาจากต่างประเทศด้วยนะครับ
ครับ
มาร่วมแสดงวิสัยทัศน์ ในอุตสาหกรรมเกมธุรกิจซอฟต์แวร์หรือว่าสื่อดิจิทัลบันเทิงทั้งหลายนะครับเพื่อก้าวไปสู่ เอ ซี อี ของอุตสาหกรรมเกมและเป็นการวิเคราะห์บทบาทการเติบโตของสื่อดิจิทัลบันเทิงนะฮะให้หลายๆท่านที่สนใจนะครับจะได้ จับทิศทางถูกนะว่าจากนี้ไปมันจะเป็นยังไง
อืม
และวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เอาเลยฮะจะเป็นภาพแบบนี้นะฮะเข้ามาเห็นไหมตัวเลขนี่คือตัวเลขของจำนวนคนผ่านประตูนะครับ
ครับ
อือ
เยอะ
ซึ่ง
หือ
มาก
หกหมื่น กว่า หกหมื่น กว่าหรือเยอะมากอ่ะ
ใช่
อืม
แล้วเขาแบบเป็นตัวเลขที่ไม่มั่ว
ไม่มั่ว
นะฮะ คือเดินผ่านประตูพบก็จะแบบนับเลย
ครับ
ปีนี้เนี่ยคิดว่าจะมากกว่าแสนคน
อือฮึ
นะที่เข้าไปชมงานนะฮะ Thailand Game Show สองพันสิบสาม
ครับ
plus ที่ไบเทคบางนา
แล้วก็มีการแข่งขันเรื่องเรื่องของการเล่นเกมนะฮะแข่งขันการประกวดชุดคอสเพย์ แล้วก็ มีกิจกรรมต่างๆมากมายทีเดียวนะฮะ ก็ไปได้อยู่ใกล้ๆตรงไบเทคบางนานี่เองนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราพักกัน
พักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสุดท้ายครับ
สักครู่หนึ่งนะฮะ ครับ